สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางร้าน SP LED headlights Thailand ครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูการ ติดตั้งไฟหน้าในรถ Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2010 นะครับ น่าจะเป็นโคมแบบ H4 นะครับ ด้วยเทคโนโลยีของเยอรมนีนะครับ ในรุ่น V3 ตัวนี้ค่าลูเมนสูงถึง 11,000 ลูเมนต่อคู่นะครับ เป็นแบรนด์ของทางร้าน SP LED รับประกันให้ 1 ปี 6 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลนะครับ เป็น Chip Close Technology นะครับ แสงคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการติดตั้งในรถ Mitsubishi Triton คันนี้กันครับ ตอนแรกนะครับนำหลอด LED เดิมออกจากตัวรถนะครับ โดยการหมุนออกมาอย่างนี้นะครับ คันนี้ใส่ LED คุณภาพ ต่ำมานะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กออกมาครับ อันนี้พี่ก็พันปลั๊กไว้นะครับ ช่างดึงเลย ดึงปลั๊กออกมา ก็นำหลอดเดิมออกมาได้แล้ว ดึงจุกยางกันฝุ่นออกมาครับ นี่ฮะ เราจะเห็นด้านในจะมีแป้นนะครับ นี่ฮะ แล้วก็กดเคี้ยวล็อกลงมาครับ แล้วก็ดันขึ้นครับนำแป้นเดิมออกมา แล้วก็นำหลอด ตัว V3 นะครับ ตอนนี้นะครับ จะเป็นลูกปืนนะครับ หมุนได้ 360 องศานะครับ ให้สังเกตนะครับ ตรงนี้เขี้ยวคู่ล่างปลายสายอยู่ด้านล่างนะครับ สายเดี่ยวจะอยู่ด้านบน เวลาเราหมุนเนี่ยให้ช่างหมุนครับ หมุนครับ ปุ๊บ ปลายสายจะเฉียงขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ให้จำอย่างนี้ไว้นะครับ เวลาใส่ก็ต้องใส่กลับคืนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำแป้นตัวนี้ใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับ ขาคู่จะอยู่ด้านล่างขาเดี่ยวจะอยู่ด้านบน เอาด้านเรียบเข้าครับ ครับ ด้านเรียบเข้าอย่างนี้ฮะ แล้วก็กดเขี้ยวล็อกลงไป เขี้ยวล็อกเสร็จแล้วก็ใส่ยางกันฝุ่นครับ แล้วก็ไล่จุกยางตรงกลาง ให้ครอบกับแป้น นะครับเพจ แล้วก็นำหลอดขั้ว H4 เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงสายไฟนะครับ เสียบเข้าไปครับ โชว์กล้องนิดนึงครับ ปลั๊กตรงรุ่นยังไงนี่ฮะ ประกันให้ 18 เดือนครับ มีประกันชัดเจนนะครับ แล้วก็นำหลอดเนี่ยเสียบเข้าไป ปลายสายอยู่ด้านบนเหมือนที่ถอดออกมานะครับ เห็นไหมครับ ปลายสายอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ ให้ทำการดันให้สุด ดันให้สุดครับ แล้วก็หมุนเข้าไป อย่างนี้ฮะ นี่ แล้วก็ปลายสายจะอยู่ด้านล่างเลยนะฮะ นี่ฮะ คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ cut off ชัดเจน เป๊ะ 100% เดี๋ยวไปทดสอบไฟหน้ากันครับ
ครับผมคลิปนี้ก็จะมารีวิวไฟหน้า LED รุ่น V3 นะครับ 11,000 ลูเมน สว่างครับมากเลย ไฟสูงก็ส่องไกลฮะ จัดวัดเด็ดครับผม SPLED รุ่น V3 11,000 ลูเมน ราคา 1,890 บาท รับประกัน 18 เดือนครับผม สนใจติดตั้งรุ่นนี้สอบถามได้ครับ
ครับ